สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะ นี่คือโฆษกบ้านนอก Channel นะครับของผู้ใหญ่เตี้ย วันนี้ไหนๆเราก็เอาเรื่องของอากาศมาพูดแล้วเรื่องของปรากฏการณ์ เอลนิโยและก็ลานินญานะครับคือมันจะเกิดตรงข้ามกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าเอลนิโยนี่แล้งร้อนแห้งแล้งนี่ ลานินญาก็จะฝนตกหนาวนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พูดไปแล้ว2 EP นะครับทีนี้ EP นี้ จะมาคุยเรื่อง PM 2.5 นะเดี๋ยวจะสาธยายให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันให้เข้าใจกันเลยนะครับ ฝุ่น PM 2.5 คืออะไร คือฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดอนุภาคเล็กมากๆนะขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะครับหรือ ไมโครเมตรนะ PM ย่อมาจาก Particular Metal นะครับ Particular Metal เป็นขนาดที่เล็กมากๆเราจึงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ถ้าฝุ่น ที่มีปริมาณมากๆในโอกาสจะ ดูดคล้ายหมอกควัน สาเหตุส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเผาไหม้ การไฟเผาไหม้จากท่อไอเสียรถยนต์ จากควันบุหรี่จากเตาเผาขยะจากการเผาหญ้าเผาเชื้อเพลิงต่างๆนี่นะครับ ฝุ่น PM 2.5 นี่ยังสามารถ รวมตัวกันเป็นมวลสารเช่น สารไฮโดรเจนคาร์บอน ไฮโดรคาร์บอนนะครับหรือโลหะหนัก และด้วยขนาดเล็กมากๆจึง สามารถ ลอดผ่านกรอง ของขนจมูกได้แล้วก็ ยังจะ ผ่าน ไปยังหลอดลม และลงลึกไปจนถึงปอด และซึมเข้า สู่กระแสเลือด และทำให้เกิดผล เสียต่อร่างกายได้นี่คือ ข้อเสียนะฮะข้อที่PM 2.5 นี่นะครับ ฝุ่น PM 2.5 มีผลต่อร่างกายอย่างไรนะครับ ในวันนี้อากาศไม่ดีนะฮะมีค่าฝุ่นมลพิษสูง หลายคนคงรู้สึกแสบตาแสบจมูกเจ็บคอ ระบบที่มีผลกระทบมากก็คือระบบทางเดินหายใจ เมื่อหายใจเอาฝุ่น PM 2.5 เข้าไปนี่จะรู้สึกแสบจมูกไม่สบาย ไอแล้วก็มีเสมหะ ในคนไข้ ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคภูมิแพ้โรคปอดอย่างเงี้ยนะครับ ถุงลมโป่งพองหอบหืดนะครับต้องระมัดระวังสุขภาพให้ดีนะฮะ เนื่องจากฝุ่นนี้อาจจะทำให้โรคกำเริบได้ ในระยะยาว มีผลทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดและ โรคระบบหัวใจหลอดเลือดได้นะครับนอกจากนี้ยัง ทำลายผิวหนังของเราได้นะครับเช่น ผิวหนังที่เป็นอวัยวะห่อหุ้มร่างกายนี่ จึงหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญกับ ฝุ่นมลพิษ ได้ยากนะฮะ เนื่องจากฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมากๆเล็กกว่า ขนาดของรูขุมขน จึงสามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปในผิวหนังทำให้เกิดผื่นคันอักเสบและมีอาการคันแดงระคายเคืองผิวโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งง่ายอย่างเงี้ยโรคภูมิแพ้ โรคผิวหนังจะมี ผื่นกำเริบได้ง่าย ผิวหน้ามันนะ น้ำมันบนใบหน้าและฝุ่นจะทำให้เกิด การอุดตันของรูผิวขนนะและก่อให้เกิดสิว กระตุ้นการเกิด ต่อมอนุมูลอิสระที่จะทำลายผิวทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่น ก่อนวัยและเป็นจุดด่างดำเมื่ออากาศที่ เราจำเป็นต้องสูดหายใจเข้าไปทุกๆวันทุกๆนาทีนี่นะ ด้วยมลพิษด้วยฝุ่นจะทำลายร่างกาย เราจะป้องกันและดูแลตนเองอย่างไร นะมาฟังนะครับ เราป้องกันและดูแลอย่างไรนะครับ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรอยู่ในบ้านหรือ ในอาคารที่มีเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศนะครับเครื่องมีแอร์มีประตูหน้าต่างมีอะไรครบนะครับอย่าให้ฝุ่นเขาเข้าได้ 2รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ โดยการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายทานอาหารให้ครบ5หมู่ ทานผลไม้ทานวิตามินนะครับนี่คือการป้องกันและระมัดระวัง ฝุ่น PM 2.5 นะครับ การดูแลป้องกันผิวหนังจากฝุ่น PM 2.5 ทำได้อย่างไรทำความสะอาดผิวหนังล้างหน้า ให้สะอาดทันทีภายหลังจาก ต้องสัมผัสกับฝุ่นมลพิษ ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ เพื่อป้องกันผิวไม่ให้ระคายเคืองและลด อาการผื่นคัน ที่อาจจะเกิดขึ้นตามผิวหนังได้ เพื่อให้ความชุ่มชื้นและทำให้ เกราะป้องกันของผิว ร่างกายเราแข็งแรงนะ หากป้องกันผิวดีแล้วนะครับแต่ก็ยังเกิดปัญหาโรคผิวหนังแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะครับ นอกจากนี้ พวกที่เราควร ช่วยกันลด สร้างฝุ่นมลพิษนะครับ โดยเฉพาะ พยายามลด ใช้รถยนต์นะครับ ใช้ขนส่งสาธารณะแทนอย่างเงี้ยนะหรือหากจำเป็นต้องใช้รถยนต์ ส่วนตัวก็พยายามเดินทางไปพร้อมๆกันหลายๆคนนะครับ อันนี้คือวิธีระมัดระวังลดการเผาขยะเผากระดาษเผาหญ้าสูบบุหรี่ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับมันจะป้องกันได้นะฮะ PM 2.5 อันตรายกว่าที่คิด ใส่ใจกันสักนิดเพื่อชีวิตและผิวสวยของเรา อย่าลืมป้องกันนะครับช่วยเหลือลดฝุ่น PM 2.5 นะครับ สอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความงามและศัลยกรรมชั้น 4 โรงพยาบาล แจ้งวัฒนะ <laughs> อันนั้นก็คือ เรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะอันตรายแก่ตัวเราไหมอันตรายมากไหม หรือถ้าหากร่างกายเราได้สัมผัสเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คงจะเข้าใจกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอความกรุณา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนะครับ แล้วเราจะได้ข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาให้ท่านได้ฟังกันในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของประเพณีอีสานในเรื่องของ ข่าว ปัจจุบันทันด่วนข่าวคราวนี่จะอยู่ที่ช่องโฆษกบ้านนอกให้ครบครันเลยนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับเราจะมีอัปเดตทุกวันเลยนะฮะ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ